เรื่องย่อละครดั่งฟ้าสิ้นตะวัน ตอนที่ 4 หลังจากที่หมอตรวจพบว่าคุ้มเกล้าป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว ต้องผ่าตัดด่วน เสนาะเครียดหนักมากเพราะค่ารักษาสูงเกินกำลัง เจ้าสัวกำพลเจ้าของโกดังข้าวที่เสนาะทำงาน ใจดีมีเมตตาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจนคุ้มเกล้าปลอดภัย เสนาะซึ้งใจในบุญคุณ สัญญาหากมีโอกาสจะตอบแทนทุกอย่าง และแล้ววันที่เสนาะต้องเสียสละครั้งใหญ่ก็มาถึง เมื่อวงกตลูกชายคนโตของเจ้าสัวพลั้งมือฆ่าคนตาย คุณนายวิไลลักษณ์ภรรยาจอมบงการของเจ้าสัวไม่ยอมให้ลูกชายตัวเองติดคุก เลยขอให้แกบังคับให้เสนาะรับผิดแทน แลกกับเงินก้อนโต และทดแทนบุญคุณที่ออกค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดยื้อชีวิตคุ้มเกล้า เสนาะจำยอมแต่ไม่ขอรับเงิน เพียงแต่ให้เจ้าสัวช่วยส่งเสียลูกๆเรียนหนังสือ และปิดเรื่องติดคุกไม่ให้ลูกรู้ เจ้าสัวรับปากบอกลูกๆของเสนาะว่าจะส่งพ่อไปทำงานด่วนที่เหมืองแร่ภาคใต้ ติดตามเรื่องย่อละครดั่งฟ้าสิ้นตะวันได้ในตอนถัดไปค่ะ